นี่คือนางไหของเลี้ยงอีหลาน ผู้สวยสดงดงามปานการประกวดมาแล้วทั่วภาคอีสาน นางไหจากราชภัฏอุดรธานีโซลีลา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาขึ้นไปจ้ะ
เฮ้ย นางไหข่อยเป็นหยังอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายนะให้ในตายนะ
อีลา อีลา
โอ้ย
โอ้ย
เสียเซน
โอ้ยนะ นางไหข่อยเสียสินเดี๋ยวอินทองมันขึ้นกดอินทองกัน
โอ้ย มันจะได้การป่ะล่ะ โอ้ย
ตกเวทีจนเสียเซน
โอ้ย
เอ้า
ให้ป่ะล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ตายแล้วเสียราชภัฏอุดรเพิ่นลูกเกินอีหลาเมื่อวานแล้วกันในน้ำซื้อ
แนะนำ
เมื่อคืนเราคอยเราฟันละเห็น เมื่อคืนเราคอยเราฟันละเห็นไปจับ ไอ
กูว่าให้มึงร้องเพลงกูให้มึงในน้ำซื้อ
บ่ให้มาแก้ความฝันให้มาเล่นไห ไปเอาไหมาใส่ เอาอีนี่แม่
เร็วอีหล่ะ
เอ้า
เร็วหล่ะเร็ว
ว่า
โอ้ยนั่งให้คนเสียสิทธิ์แล้ววันนี้
มันจะได้เล่นบ่ละมื้อเนี่ย
เอาไปว่าได้ดอกค่ะ
เป็นหยังล่ะ
มันหนักไหค่ะ
โอ้นักหาย
นักไห
แม่เจ้าไปเอาเร็ว
มันมาสัวสร้างน้ำมาก่อนมันแท้บัตรเอามามันคือไอเอามาได้เดียวเนี่ยภาษาไหซ้ำนี่เฮ้ยเอา กูก็ได้เอา กูเสียเซนแล้วพี่
บ่ได้เล่นดอกมื้อนี้
จะได้เล่นมาแล้ว
โอ้ยกูสมาศูนย์เหตุคณะนี่แถวนอกบ้านนี่มาสิมาทวงเวลาเสียงอีสานได้นี่
โอ้ย
ภาษาไห้ซ้ำนี่ว่าสิหนักอีหยังเย็นตั้งแต่เฮายังยกขึ้นเลย
เอา
เฝ้าเล่นเฝ้าหนีหันเปียง
วิ มันเป็นตะเงึดแท้
เงืดหยัง
ผู้อื่นยกบ่ได้ไม่ใช่นกยกมาได้แหม
ก็โยกได้เลยเนาะแม่นกแล้วก็เป็นเจ้าของหายเนาะ
มันหยังเกาะ
หายนวลนี่หายแม่นก
ไหน้อยนี่เป็นไหแม่ใหญ่นก
เออ
ไหหยัง
หายงี้
ไหยี่ ไหยี่เดี๋ยว
แล้วต้องตาสูนมาได้เดี๋ยวมันดีใจหุ่มไปแล้ว เพื่อมาเป็นการเสียบรรยากาศ ให้พี่น้องได้พบกับ ตัวละครตัวเล็กจากคณะเลี้ยงร้านหน่อยนะครับ
ไอ้ปล่อยเสียจะหน้ามาหยังบาด
บ่มันเขียดจะนะ
ไม่หยังล่ะ
บ่เคยเกี่ยวเขาบ่
ตัวหยังเลย
แมงมันเขา
บ่แม่นดอกแมงมันเขามันหัวสวยตัว
นี่
เสียจะหน้าคักๆล่ะนี่เฮ้ยเว้าเป็นบ่ล่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวไม่ยังเอ๊ะเอ๋
สัมภาษณ์เสียจะหน้า
วะ แม่
ว้ายแม่ตัวนี้
แม่
โอ้ยแม่น้อย
โอ้ยอันนั้นมันเบแล้ว
เฮ้ย เห็นเขาว่ากันจากว่าน้ำเขา
ไปเขาเรื่องเขาเล่า
บ้ามือนี่สวย3 โมงเช้ากันเลยกาแล้วปล่อยไปโดนแดดจะดึก
เอา
จะมดจะมด
ว่าแดดจะมืด
เออ
ว่าแล้วขาน้อยสิไปฟังลิเกก่อน
เฮ้ย
เอา
ไปฟังดิเกจังไหนล้ำออกมาล้ำมัน
เออ
ล้ำซะก่อน
ล่ำล่ำ
ลำบ่เป็น
โอ้ยรับบ่เป็นภาษีเขาก็ร้องเพลงเขาก็ได้
ร้องเพลงไหน
มืออื่นเลยเขานะเป็น มือคืนเลยเขา
พอแล้ว เนี่ย
ไผ
เนี่ย ยังไปว่าน้ำเขาอยู่เป็นหยังเจ้าจังล้ำบ่เป็น
บวชศึกไหม
โอ้
อ๋อบวชศึกไหม
แมน
บวชแต่เหิง
บวชตั้งมือแม่เจ้าตายผู้เด้
เอา
โอ้
ใหญ่ขึ้นสิบวชอีกบ่
บวชอีก
บวชตอนไหนบัดนี้
มือเผาพ่อมึงบุละ
โอ้
ต่อให้ต่อขาดเว้ย
ซอยไม่ไฟ
กูว่าสอนเราก็ย่านแม่กูบ่ยั่ง
ซอให้แน่กับบวช
บวชโดนบ่
บวชโดนละเนาะ
ที่
พอจะบวชเข้าไปก็ไปเลี้ยงเทศแหล่เทศเสียง
โอเป็นนักเทศ
แมน
โอ้
แถวชัยภูมิขอนแก่นอุดรเขารู้จักเมื่อท่านบ่เสียก็มาถามไทยกรุงเทพเบื้องโลด
นี่
เขาเจ้าหูจักเจ้าวะ
มืดตึ๊บ
เอาจังสี่ซะ
เอาไหน
ในเมื่อเฮามีโอกาสมากรุงเทพแล้วกันแลให้พี่น้องเพิ่นฟัง
เออ
แหล่ม่วน
ให้แหล่
ว่า
เอาขายมา
อยากได้ค่ายเออ
อยากได้ค่าย
แมน
ไปเกียกเอาในเรา
คนละค่าย
คนละขาย
เสียวค่ายปันไหน
ปัจจัยปัจจัย
โอ้เงินน่ะ
เอาแหล่ม่วน
มี เจ้าสีแนมแนมไข่ย้อนอีหยา คอยเป็นตาตั้งหรือว่าเป็นตาหักโยมเบิ้ง
โอ้ย
หาบ่เอ้ยอันนั้นมันเพลงใหญ่พัสลา
เออ
ฮะ
โอ้ย
เพลงสายตาอ่านกินตัวหัน
แม่นคันสิแลเป็นเพลงต้องแลเพลงนี้
เพลงไหน
เมื่อคืนค่อยกับฝันเห็น
โอ้ย
อีปอบ
ไป
เนี่ย
โยมเบิ้
เอานางลงแหล่ดีๆ
ง
แหล่ให้ม่วนๆ
เอาว่าดี
วันนี้เป็นวันเมื่อคือผ่านมาบ่แปรเปลี่ยนเดือนกะเดือนอีเกิงบ่เป็นเกินกะแม่น แลเห็นโยมตั้ง ยิ้มแย้มของหัวแจมตะวันแก้มทุกตาเนียมหลานคนเดียวบ่เกี่ยวเล่โคศกเทา เมาลุ่มดูแต่วงน้อยที่ว่าเป็นของแปลก
เดี๋ยว
ไม่หยังอ่ะ
เสียงตะไล
โอ้
วะ
งานกฐินเนาะ
โอ้
เออ
โอ้
โอ้
เสียงตะไลทรงวิญญาณยายจืนแล้วตาย
นี่
โอ้แล้วไปแล้วไป
สร้างบรรยากาศบ่หูจัง
เออ
เมืองโลดทั่วบ่ได้จางคือหนังเอกงานวัดเบิ่งจนตาเป็นวาดู
โอ้
ไม่เอา โอ้ โอ้ อ่อนโยกเลย
โอ้เพิ่นมาแถมสมพานฝากนะเจ๊
กี่ห้ามึงยังเอิญกูคือกูเป็นกระเทยแท้
จักลาก็เป็นสีสงสัยอยู่นี่ละ
เฮ้ยเฮ้ยเอามาให้ข้าตะไลนะ
หนีตะไลบ่มัก
เบิ่งโลดทั่วบ่ได้จางคือหนังเมียงานวัดเบิ่งจนตาเป็นวัดสร้างต่อว่าบ่ไปว่า
หัวไผหัวมันเด้อ
อืม
เพิ่นหัวซาเด็กน้อยตามแต่ตาเพิ่นสิเบิ่ง40 บาทละแม่เอ้ยมือนี้อ่อนซ้อนเดพ่อใหญ่เอ้ย
โอ้ย
พวงมาไล่ก็มาอีกแล้วข่อยคือเดพอถึงละเนาะ
โอ้ย เออ
เออนั่น
โอ้ยเสียงคู่แม่เนาะพ่อได้บอกมาจูดกับมาจูดสร้างบ่จูดใส่หัวเจ้าของน่ะเนาะ
ก็จูดบ่ได้เอาออกมาเฮ็ดเหรอต้องเฮ็ด
เอาไป
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคอยสุขสมปองเด้อเจ้าภาพจงเจริ
เอา คือไว้บัด ไม่แล้วไม่แล้ว
ญ
พี่น้องเอ้ยเจตนาหายไปแล้วบัดนี้ขี่ข้างข้างมาแทนหม่อง
พระเอก พระเอกไง
เดือก่อนซ้อนมาแล้วผู้ฟังก่อนทอนเข้าคู่ผู้มีสู่นางเบาบ่เงา ห่วงอยากนอน อ่อนซ้อนพวกนักร้องผู้ยืนจองอยู่กับไม้ไผ่ผู้มีแฟนคุยดอกอยู่น้ำทาง ตาย
ไม่อย่างนั้น
เสียงดี
สมมุติน้ำไปตามกรรมตามเวร
ตามเรื่อง
ข้าน้อยแนะนำแล้วว่าหมากเงาะ
เงาะป่า
มาถือ
เงาะบ้าน
มาแมน
เงาะหยัง
เงาะโรงเรียน
โอ้ย
ราคามันดี
ถูกต้อง
นี่น้องอยู่3 โต
สามคน
ก็3 คนสวย3 โมงเช้า9 นาฬิกายังไม่ทันเห็นน้องมาหามื่อนี้ต้องลอยคออยู่นี่
รอคอย
รอคอยอยู่นี่สักก่อน
รอคอยน้อง
สายตาของพี่มันขมสายตาของพี่มันขมเมาเหมือนขนม
โอ้
สบายดีพี่
เออสบายดีน้องเอ้ย
เออน้องมาหยังล่ะพี่
อ้าวบ่เห็นมากกับเอิญนะเว้ย
มื่อนี้ลำเรื่องไหน
จำปาซีต้น
จำปาที่ต้นแม่ก็มีสองต้น
มันบ่ทันมาหรอเว้ย
สองตัวจะได้เรียนตัวที่สาม
เห็นบ่ต้นที่สี่
นี่
ครบแล้ว ครบสี่ยอดกุมารจำปาสี่ต้นครบธาตุสี่ไผเป็นธาตุดิน
ไฟเป็นธาตุดิน
ไฟเป็นน้ำ
ไปเป็นลม
ไปเป็นไฟ
บอสองคนให้กันบ่ถือเจ้าต้องเป็นลมให้ไฟนี่เป็นไฟ
บ่ต้องบ่ต้องล้มบ่เอาก็ได้
ป้าแหละเป็นลมคือขโม
บ่เอาบ่เอากูบ่เอา
สิตายบ่ไปยังจังบ่เอาลม
สู้สิว่ากู
ไผสิว่าหยังเงิน
สิว่ากูคือริงร่ม บ่เอา
จะไผสิว่า
คือว่าคือมือนี่ขึ้นไปหาหลวงตา
ไปเถอะนะพี่นะ
ไปเตรียมตัวเดินทาง โอ้ลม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 โอ้ลมลมลมลิงลม
ผมหยิกย้องย้อยคือปอยขัดหมอ หน้าตาไม่หล่อเหมือนดินสอบ่ได้เหล่า เป็นคนซื่อซื่อถือถือเพราะปานต้นสาว อยากมีผู้สาวแต่ว่าบ่เข้าหูคน
ไผเนี่ย
หลวงตา
ท่านหลวงตาเหรอเนี่ยอยากทราบว่าท่านหลวงตามาอยู่ป่าหอนแห่งนี้นานกี่ปีแล้วกรุณาชี้แจงชัดๆ
โอ้กรุณาถอนคำว่าชี้แจงด้วยนะครับ
อุ้ยทำไมเหรอครับ
มันสิถือตากู
ขอโทษหลวงตา
หลวงตาครับ
ฮะ
ผมอยากทราบว่าที่หลวงตาถือออกมานี่คือเอิ้นว่าอย่างครับ
อ้าวไอ้นี่นะเขาเรียกว่าไม้เท่าวิเศษของหลวงตา
บอกผมว่ามันไม่ไพ่บ้าน
นั่น
มาอยู่น้ำหลวงตาเป็นเวลาชานานอยากลาหลวงตากลับบ้าน
ลูกศิษย์ลูกหาอยากกลับบ้าน
แม่แล้ว
ไม่เป็นไรหลวงตาอนุญาตให้กลับบ้าน
เลย
แต่ว่าก่อนที่กลับบ้านหลวงตาก็มีของดีจะแจก
อยู่ใส่หรือของดี
อ้าวลูกศิษย์เลยเอาของดีมาลูกของวิเศษ
อุ้ยเสียงผู้สาวยังดี
ลูกสาวพระฤาษี
โอ้
เอ้าหลวงตา
ฮะ
หลวงตาสิเฮ็ดบุญสันบอก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
เห็นซื้อลูกนิมิตมาหล่น
โอ้ยมันไม่ใช่ลูกนิมิต
ไม่ยังอ่ะ
หัวล้าน
โอ้ย
หัว
มันมาเป็นหัวล้าน
ไม่ยังล่ะ
หัวเขอ
ใส่ละของดีชิ้นแรก
เอามา
ใช่ละของดีอ่ะ
อันนี้นะเขาเรียกว่าของวิเศษของหลวงตา
โอ้ของพิเศษ
อนุภาพของมันนี่นะลายกาดเสลือเกิน
เป็นจังไหนหลวงตา
อ้าวสมมติว่าถ้าข้าศึกมาจะเป็นร้อยเป็นพันหรือว่าใครก็ตามที่ได้ยินเสียงคองนี่
เออ
ถ้าตีคองดังโมงนะมันจะเป็นรอย
โอ้
แต่ว่าถ้าอยากให้มันหายก็ตีครั้งที่สอง
โอ้มันแก่ได้
สิให้ผู้ใดล่ะหลวงตา
ให้นายคนนี้
ขอบคุณหลวงตาบ่ตัวได้นี่
ไม่ตัว แต่ว่ามีข้อแม้ อย่าไปตีเล่นกันแล้วกัน
โอ้ ของหลวงตานี่ศักดิ์สิทธิ์แท้แน่นอน
ศักดิ์สิทธิ์
ตีโป้งหนึ่งนี่เป็นร้อยเลย
อย่าดูถูก
ตีโป้งสองเนี่ยหายเลย จะอ้าว
อ้าว
โป้งแล้วเว้ย
โอ้ย
ภาษาความเอา
เอา
เอา ข่อยคือว่า
โอ้ย จังแม่นมึน
เอา
บอกว่าจะตี
หลวงตา
อะไร
บ่ทันได้ผัวคือสิเป็นร้อยแล้ว
อ้าว ไอ้นี่เป็นสาวก็เป็นร้อยปะเนี่ย
เออ เฮ็ดจังใดจังสิเซา
ไม่ก็ยังเซา กูเป็นผัวเซาเลย
โอ้
เห็นไหมล่ะ กูบอกแล้วว่าจะไปตีเล่น
โอ้ย ขอโทษหลวงตา ผู้ข้าทดสอบเบิ่ง
คนอื่นเขาเดือดร้อน
ครับ ขอโทษครับ
ตีคืนเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
จะอ้าว เฮ้ย หลวงตาเป็นร้อยแล้ว ตีขึ้นไหมจื้น ตี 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 ตีทำไม ตีทำไม จื้นตี หลวงตาสิบ่เซา ตีให้มันถึก
ตี
โอ้ย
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 หายแล้วนี่
เอาเซาแล้ว
เซาแล้ว
เอาอันต่อไป
เอาอันต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าของวิเศษ
ของ
เออ
ครับ
อานุภาพของมันเหมือนกันกับอันแรก
แบบไหน
อ้าว ถ้าตีแล้วทำให้คนหูหนวก
เนี่ย
ถ้าอยากหายก็ตีที่สอง
เอาแบบหูหนวกละผมหามาโดนแล้ว
จะเอาไปทำไม
เมียผมมันจ่มดุ ถ้าเมียจ่มผมไม่ตีเจ้าของหูหนวก โอ้ย นั่งเสยตุยเลยเว้ย บ่ได้ยินหยัง
โอ้ย ก็แนวนี้ไผก็อยากได้เด้อ ว่าบ่บอก
<laughs> อันต่อไป เหมาะที่สุดกับน้ำตาขาร็อก
ครับ พิณ
พิณ อ้าว อันสุดท้ายนี่เขาเรียกพิเศษที่สุดเลย เขาเรียกว่าไม้เท้าวิเศษ
ไม้เท้าวิเศษ
อ้าว ทางกกนี่นะ ถ้าหากว่าชี้ไปตรงๆอย่างเงี้ย มันจะไม่คด
อ้าว
โอ้ย
มันก็บ่คดละที่ชี้ไปตรงๆน่ะ อานุภาพของมันแม่
เออ อานุภาพของมันเขาเรียกว่ากกชี้ตาย ปลายนี่ชี้เป็น ชี้ใส่ใครนี่ตายหมดเลย แต่ว่าถ้าอยากให้มันฟื้นขึ้นมา เอาทางปลายนี่ชี้ อ้าว
ให้ผู้ข้าไป พวกเขามากลับบ้าน
หลวงตาครับ
ฮะ
ก่อนสิกลับบ้านน่ะ ผมอยากได้นางนี่ไปเป็นเมียได้บ่ครับ
เอาได้ เฮานี่ก็อยากได้คือกัน
เซาเว้า พากันเซาเว้าเดี๋ยวนี้นะ
เป็นหยัง
เพราะว่าเฮาก็ต้องการนางนี่คือกันแล้วเฮ้ย
เฮาอยากได้
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลูกศิษย์เอ๋ย
เฮ้ย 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 ฤาษีต้องสงบเสงี่ยม บ้าที่บ่ออกศีลนำเขา โอ้
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
แบบใด
หลวงตาจะตัดสินใจให้
ครับ
ครับ
อันนี้นะเขาเรียกว่าไไหทอง
อ้าว
ไหทองคำ ในนี่มันมีของวิเศษมากมาย ห้ามจกห้ามมอง
เอ้า มองบ่ได้ติหลวงตา
มันจะเห็น เอาตั้งไว้ตรงนี้ ถ้าหากว่าใครยกไหหน่วยนี่ขึ้นจะได้อีนางนี่ไปครอบครอง
โอ้ เป็นเมีย
แน่นอน
โอ้ย หลวงตา
ฮะ
มันคือเบาแท้ สิบ่ได้ผัวเบิดกรุงเทพฯซะบ่
เอ้า หลวงตาก็จะเสกอยู่ โอมเพียงหนักหนักหนัก
ผู้ขาก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เถอะ ให้หลวงตายกก่อนเถอะ
ว้าว หลวงตาบ่มีส่วน ไปเลย ไปเลย
ตาบ่มีสิทธิ์
อ่ะ ก่อนเลย
เอา
เอา
โอ้ย ตดแตก
ตดแตก
ผิดกติกา
กูระวัง
มันหนัก
ไหว้ครูจักหน่อยก่อน
โอ้ย
โอ้
โอ้ย สาธุ อย่าให้ยกขึ้นแน่แม่
มันเป็นอะไร
บ่อยากเป็นภรรยาลิงวะ
อีห่าสุบเพียอ่อนมึงเอ้ย
ไปไปไป ผู้เฒ่า ไอ้คนหนุ่มเพีย
ยกซอยบ่จ้า
เพิ่นอยากหมากอร่อยเขาอ่ะ แม่มึงเอ้ย กูยกแล้วล่ะ เปลี่ยนใจแล้ว
โอ้ เป็นหยัง
แล้วเบิ่งหน้าแล้ว ว้า หน้าซ้ำนี่ก็สิทอ 2 นิ้วแล้ว
พอดีกันตัวของไอ้ฝ่ายเท่านิ้วก้อยนี่แม่
อ้าว คนต่อไปยก
มันมีหยังอยู่หั่น คือบ่มีผู้อยากยกเถอะเด้อ
เอา อย่าไปจก
ว้าย
เอาไปหนี
แม่
เอาไปทางอื่น
ไปแล้ว งูมาไว้หั่นน่ะ
โอ้ย ก็บอกแล้วว่าอย่าไปจกไห มันจะมีอันเป็นไป โอ้
โอ้ นี่
มาแต่ไสเลย
มันลงมาจากหัวหลวงตานี่ละ
โอ้ย อยู่หม่องนี่ติ
มันมาเที่ยวงานวันพ่อ
โอ้
มึงจะว่ากูหัวงูนี่
ถูกต้อง
นั่น
บ่ได้หรอกหลวงตา
ไม่มีใครยกขึ้น
ครับ
เอา อนุญาตให้กลับบ้านได้
ครับ
อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ
โอ้ย หลวงตาจะกลับไปพักผ่อน
ไปเข้ากุฏิหลวงตา
ไป ไป
ไป โอ้ย นิมนต์เขาเลย
ไปเข้ากันกลับบ้าน
เอ้า โอ้ย ได้ผัวแล้วหลวงตายกขึ้น
เอ้า
โอ้ หลวงตาคือยกขึ้น
อ้าว มึงไม่รู้เหรอ กูวางแผนไว้ตั้งนานแล้ว
โอ้ แผนนี้น่าจะบอกกันตั้งนาน